เริ่มจากตั้งแต่ตรงนี้แล้วเหรอ นี่โดนยุงกัดอ่ะ ก็เลย
ไม่ไม่ดำน้ำนะ
ซ้ายซ้ายก้มซ้ายก้ม
อยู่ด้วยกันได้ แล้วผมมาถามว่าแล้วพามาทำไม
แนวเขตเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจา อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่
ใหญ่แค่ไหนก็
จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและก็พันธุ์พืช
ใช่
เขาพนมเบญจามีเส้นทางการศึกษาธรรมชาติหลักๆนะสองรูปแบบนะครับ คือรูปแบบแรกคือการ เป็นเส้นทางระยะยาวที่จะต้องค้างแรมนะครับ แล้วก็ต้องเดินทาง เท้าเนี่ยครับเพื่อที่จะพิชิตยอดเขานะครับ กับอีกแบบที่สองนะครับก็เป็นเส้นทางระยะสั้นนะครับ ก็แค่กิโลกว่าๆนะครับ คณะเรานะครับก็แน่นอนครับว่าเราเลือกเส้นทางระยะยาวที่จะต้องไปค้างแรมนะครับ โดยทริปนี้นะครับก็จะเป็นการเดินทาง สาม วัน สอง คืนนะครับ แบ่งการเดินทางเป็น สอง ช่วงนะครับ คือช่วงแรกวันแรกนะครับ เราก็จะต้องเป็นการเดินขึ้นเขานะครับ หก กิโลเมตรนะครับ เกณฑ์ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ใช้เวลาร่วมๆนะครับ เกือบ หก ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยฝนตกด้วยนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นไปค้างแรมนะครับที่จุดกางเต็นท์นะครับ ซึ่งเป็นจุดกางเต็นท์ที่สองนะครับ ก็คืออยู่ริมหน้าผา จริงๆแล้วมีสอง option option แรกถ้าเป็นจุดกางเต็นท์แรกนะครับ ก็จะเดินแค่ประมาณสัก สี่ กิโลกว่าๆก็จะถึงแล้ว แต่มันเป็นจุดกางเต็นท์ที่อยู่ในยังอยู่ในป่านะครับ ก็ วิวจะไม่ค่อยสวย และที่สำคัญคือมันห่างจากแหล่งน้ำ นะครับ เราก็เลยตกลงกันว่า งั้นเราไปจุดกางเต็นท์ที่สองกัน เราต้องเดินอีกร่วมๆชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ เพื่อไปจุดกางเต็นท์ที่สอง เพราะฉะนั้นจะทำให้วันแรกเนี่ยเราค่อนข้างอัดมากนะครับ ก็เดินร่วมๆหกชั่วโมงนะครับ ข้อดีนะครับ หนึ่ง มันใกล้น้ำครับ ใกล้แหล่งน้ำสามารถไปอาบน้ำได้เลย ข้อดีที่สองก็คือว่าไม่ต้องย้ายแคมป์ครับ หมายความว่าจุดกางเต็นท์ที่สองเนี่ยเราตั้งแคมป์วันแรกนะครับ แล้ววันที่สองเนี่ยเราก็ set up แคมป์อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะถึงยอดเขาแล้วนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็กลับลงมาชิลที่แคมป์ได้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลา ย้ายแคมป์กางแคมป์ไป สองสาม รอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของจุดกางเต็นท์ที่สองนะครับที่เราเลือกกันนะครับ
ครับป่าใต้ครั้งแรกครับ อ้าววันนี้ครับ ดิบดี
ครับ เดี๋ยวก็เจอครับ เดี๋ยวก็เจอ
กี่โมงเอง
ไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ทานตรงเนี้ยต้องไปทานจุดชมวิวนะ
อ๋อบนนู้นเลยเหรอ
เออใช่
ก็ไม่รู้สิแต่กี่โมงสิบโมงสิบห้า
หืม
ตอนนี้อีกสิบห้าทีเที่ยง อ๋อ อ๋องั้นกินเถอะงั้นกินเถอะใช่ไหม
ว่าถ้าไม่กินตรงนี้จะอีกประมาณสี่ห้าที
จากการที่ได้สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งไปกับเราเนี่ยจะมีสองท่านนะครับ คือพี่ชัยและพี่หนานะครับ ภารกิจหลักนะครับของเจ้าหน้าที่ในอุทยานเนี่ยนะครับ มีการดูแลด้วยกันสามส่วนนะครับ คือส่วนที่หนึ่งสำคัญที่สุดครับ คือการปกป้องดูแลนะครับ ป้องกันนะครับ อนุรักษ์ผืนป่านะครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นการศึกษาวิจัยนะครับ พื้นที่ผ่านงานวิชาการจากนักวิชาการนะครับ ที่ได้รับมอบหมายมานะครับ ให้อาจจะกวนพี่ๆไปเก็บตัวอย่างพันไม้นะครับ หรือไปถ่ายรูปนะครับ หรือนะครับ เป็นการสำรวจพื้นที่ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้นักวิชาการและก็นักสำรวจเนี่ยนะครับ
ตอนนี้บ่ายสอง
ได้ทำงานวิชาการต่อนะครับหน้าที่ที่สามนะครับ
อยู่กับ พี่ชัยครับ
ก็จะเป็นหน้าที่ในการนำพาท่องเที่ยวเนี่ยครับท่องเที่ยวแล้วก็นันทนาการนะครับ
หมอกลง หมอกลงครับ บ่ายสองเหมือนทุ่มหนึ่ง
ซึ่งก็จะเป็นสามส่วน สามหน้าที่หลักๆนะครับ ที่ที่เป็นหน้าที่ของเจ้าที่อุทยานนะครับ โดยทำงานร่วมมือกับทางภาครัฐและเอกชน และก็ชาวบ้านประชาชนเป็นส่วนใหญ่นะครับ
นะครับ ห้าชั่วโมง สามสิบห้านะครับ ก็ สี่โลครึ่งนะ ผมลืมจับไปสิบห้านาทีแรก เกณฑ์ประมาณพันหนึ่ง หมอกลง พี่ต้นไปอินเดียเปล่า คนทักเยอะ
ตอนนี้เหนื่อยไม่ไปไหนละ
อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาเนี่ยนะครับ เปรียบเสมือนกับหลังคาของจังหวัดกระบี่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดนะครับ โดยเขาพนมเบญจามีพื้นที่ประมาณนะครับ ห้าสิบสาม ตารางกิโลเมตรนะครับ หรือกว่า สามหมื่น กว่าไร่ ครอบคลุมพื้นที่ถึง สาม อำเภอนะครับ คืออำเภอเมือง อำเภออ่าวลึก และอำเภอเขาพนม ที่นี่นะครับ ครบเครื่องทุกอย่างนะครับ ทั้ง ตัวป่าไม้ที่สมบูรณ์นะครับ มีต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีน้ำตก มีลำธาร รวมถึงสัตว์หายาก เช่น สมเสร็จ เลียงผานะครับ และนกพันธุ์ต่างๆ มากถึง สองร้อย กว่าชนิดเลยนะครับ ส่วนบริเวณจุดแคมป์ของเรานะครับ เรียกว่าจุดแคมป์คอนางนอนนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนที่ เราเนี่ยใช้แคมป์กันนะครับ ในเป็นเวลา สอง วันนะครับ เมื่อเรามาถึงจุดแคมป์นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโชคร้ายนะครับ เพราะว่า ตัวอากาศเนี่ยนะครับ ปิดตลอดนะครับ เจ้าที่บอกว่าถ้าเราขึ้นมานะครับ แล้วตลอดวันหรือตลอด สอง วันเนี่ยนะครับ ฟ้าเปิดนะครับ ถือว่าเราเนี่ยโชคดีมากๆ ทำบุญมาดีมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราขึ้นมาเนี่ยแล้วลักษณะ เป็นอากาศปิดนะครับ จะเห็น ตัววิวไม่ชัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของเขาพนมเบญจานะครับ เพราะว่า ก็จะมีความเป็นป่าที่ฝนตกตลอดทั้งปีนะครับ มีอากาศแปรปรวนนะครับ ก็จะมีหมอกตลอดเวลานะครับ อาจจะขึ้นมาแล้วจะไม่ได้เห็นวิวเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นเสน่ห์ป่าใต้อย่างหนึ่งนะครับ ที่คาดเดาภูมิอากาศได้ยากกว่าป่าเหนือนะครับ อันนี้ โดยในเช้าวันที่สองนะครับ เราก็มีแผนที่จะขึ้นยอดเขานะครับ ไปอยู่ยอดเขานะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นบริเวณหน้าผากนะครับ ก็จะเป็นตัวยอดเขาของเขาพนมเบญจาเลยนะครับ อันนี้ ซึ่ง จากจุดกางเต็นท์ที่สองเนี่ยครับ เราต้องใช้เวลาประมาณร่วมๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปนะครับ ซึ่งจากความสูง ลานกางเต็นท์แรกนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เราก็จะขึ้นไปอีกประมาณสัก สองร้อย เมตรนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็จะเป็นความสูงที่สุดของตัวยอดเขาแล้วนะครับ
โอ้ย ลมดี โอ้ มิวแม่งเซียนว่ะ เฮ้ย น้ำหก
หมดเกลี้ยง
ขอบคุณครับ โกโปรถ่ายไปอยู่พี่แมน
ผมได้อยู่ครับ
โห โอ้ ฮะ
ถ้าเรามองจากทางฝั่งอันดามันนะครับ ตัวเขาพนมเบญจาจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับผู้หญิงที่นอนอยู่นะครับ ประกอบด้วยตัวยอดนมสาว คอนาง สันจมูก แล้วก็หน้าผากนางนะครับ ซึ่งเป้าหมายของนักเดินทางนะครับ ในการที่จะมาเดินสำรวจนะครับ ก็คือต้อง ขึ้นไปสูดอากาศที่ยอดเขานะครับ จริงๆแล้วยอดเขาที่สูงที่สุดของเขาพนมเบญจาเนี่ยคือยอดนมสาวนะครับ ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปตรงนั้นได้แล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้บอกว่ามันเป็น ที่อยู่ของสัตว์ป่าโดยส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะไปรบกวนสัตว์ เราจะขึ้นได้สูงสุดแค่ตรงบริเวณหน้าผานะครับ ซึ่งก็จะสูง หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เมตรนะครับ
เอามาชงกาแฟพอดีเลย เอาเตรียมพร้อม ไอเวง ไอ้กระหล่ำน้ำปลาเดี๋ยวขอปรุงหน่อยนะครับ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ มันจะไม่มีรสชาติกระหล่ำ
เออมื้อนี้น่าถ่ายรูปเนาะ
พี่ปันมันถือไม่แข็ง ถือไม่ถือไม่ถือไม่นิ่ง
อ่าใช่
เวลาเย็นๆ
ไอ้เหี้ยกล้องอยู่ตรงไหนวะ แล้วเมื่อกี้กูกดล็อกได้ไงวะ
เอาอีพี่ปันเออมึงกดล็อกได้ไง
กูไม่ได้กดรหัสเลยนะ
แต่หน้ามึงไม่มีนะ
ไม่รู้อ่ะงง
โดยในส่วนของขากลับเราก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เป็นระยะทางประมาณ ห้า กิโลนะครับ ก็จะกลับลงมาตรงจุดเริ่มเดินเท้าแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ ลงอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีเส้นทางค่อนข้างชันนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าถุงมือเนี่ยสำคัญมากๆนะครับในการที่จะใช้ลงนะครับ ไม้เท้าสำคัญตอนขึ้นนะครับ แต่ถุงมือเนี่ยครับสำคัญตอน เดินลงนะครับ เพราะว่ามันก็จะได้จับข้างๆนะครับ ไม่โดนหนามนะครับ ซึ่งถุงมือเนี่ยก็มีตั้งแต่ถูกไปแพงเลยนะครับ จริงๆผมจะใช้ตัวของอ่าร้าน ดี ไอ วาย นะครับ ก็จะคู่ละ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ หรือว่าบางคนนะครับที่พบพี่ๆสายโปรสายอุปกรณ์เขาก็ใช้ของ Black Diamond นะครับ ก็คู่ละพันกว่าบาทนะครับ ก็ มีลักษณะที่หนากว่านะครับ ใช้งานได้ดีมากๆเลยครับ ผมว่าถ้ามีโอกาสผมก็จะไป ลองไปไปสอยมาสักคู่นะครับ มาลองเทสดูนะครับว่าเป็นยังไง
หนึ่งสองสาม
กันไหม
ตอนนี้เราเดินมาแล้วสองชั่วโมงครึ่งครับพี่หนา
นะ ยังประมาณ พันเมตรนะกิโลนึง
อีกพันอีกอีกกิโลนึงเหรอ
ครับถึงที่จอดรถเลย
อืม
โดยส่วนตัวในการจะรีวิวทริปนะครับ เอาจริงๆแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเดิน ป่าใต้นะครับ เราก็จะได้ยินถึงความสวยงามนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของพืชไม้นานาพันธุ์นะครับ รวมถึงสัตว์ป่านะครับ โดยความสมบูรณ์นะครับ ก็จะแลกมาด้วยอากาศที่แปรปรวนนะครับ ฝนตกชุกตลอดทั้งปีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็จะเห็นว่าการเดินเขาเดินป่าในป่าที่เป็นป่าใต้นี่มันก็จะเป็นป่ารกทึบตลอดนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับ ในการเดินเนี่ยเราจะรู้สึกว่าในการใช้เวลาในการเดินขึ้นเนี่ยตลอด หก ชั่วโมงเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับ นอกจากเนินที่ชันกับข้างๆเนี่ยที่เป็นป่านะครับ มันจะไม่ได้เห็นวิวทิวทัศน์เท่าไหร่นะครับ เทียบกับป่าเหนือนะครับ อย่างลังกาหลวงนะครับ หรือว่าอย่างในแม่ฮ่องสอนเองก็ตาม ระหว่างทางที่เราเดินเนี่ยเหนื่อยนะครับ ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงเนี่ย แต่เราก็ยังได้ enjoy พักผ่อนหย่อนใจไปกับวิวข้างทาง มันก็ทำให้เราได้ลืมเหนื่อย แล้วก็มีอารมณ์สุนทรีนะครับ แต่ว่าในฝั่งป่าใต้เนี่ย เราจะเจอแต่ป่ารกทึบข้างๆนะครับ คอยให้กำลังใจเราอยู่ตลอดเวลานะครับ มันก็อาจจะไม่สุนทรีเท่าไหร่สำหรับผมนะครับ แล้วเราก็จะได้เจอวิวอีกทีตอนที่อยู่ที่จุดกลางแคมป์หรือว่าอยู่ที่ยอดเขาเองก็ตามเนี่ย ก็จะได้ชิลกับมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยส่วนตัวผมก็จะรู้สึกว่าผมน่าจะถนัดป่าเหนือมากกว่านะครับ ไล่ตั้งแต่ตากขึ้นไปเลย
เดี๋ยวเราจะโดดน้ำกันนะครับ โอ้ โห เล่นน้ำกันเถอะ
ภาพแข่ง ตรงน้ำตกเอาแบบมุมกว้างๆอ่ะไม่ต้องตรงไม่ต้องตรงว่า
ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ประทับใจนะครับในทริปนี้มากๆนะครับ ทั้ง Come On นะครับที่ได้ดูแลจัดการทุกอย่างนะครับอย่างดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทริปเองทุกคนก็ตามนะครับ ก็เราจะหาเพื่อนมาเที่ยวป่ายากเนาะ เวลาเพื่อนที่ทำงานหรือเพื่อนที่เรียนของเรานะครับ แต่เวลาคุณเนี่ยลองมาเที่ยวป่าแล้วมาจอยกลุ่มกับเขาเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับ เวลาคุณมาคนเดียวเนี่ย คุณจะได้เจอกับเพื่อนๆที่เขามีไลฟ์สไตล์ใกล้ๆเคียงกับคุณ มีความชอบนะครับ มีความสนใจใกล้ๆกับคุณนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะ make friend กับพวกเขาเนี่ยได้ไม่ยากนะครับ แล้วทุกคนก็ friendly มากๆนะครับ ก็ แป๊บเดียวนะครับ ก็สนิทสนมกันมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าได้เพื่อนกลุ่มใหม่นะครับ แล้วก็กลับมาพบกับ Trail ร้อยโลนะครับ ใน ทริปใหม่ trail ใหม่ route ใหม่ข้างหน้านะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ อยากให้เราไปที่ไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ใคร ออกทริปไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็พบกันครับผม เจอกันครับ ช่วงใหม่นะครับของ Trail ร้อยโลนะครับก็เป็นช่วงที่เราเล่าประสบการณ์สิ่งลี้ลับนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ก็บอกเลยว่า ใน อี พี นี้นะครับ ก็มีคนเจออีกแล้วครับ อันนี้นะครับโปรดใช้จักรยานในการรับฟังรับชมกันด้วยนะครับ เรื่องแรกนะครับก็ระหว่างทางที่เราเนี่ยเดินขึ้นไปนะครับ เราเดินได้ประมาณสัก สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เราก็จะถึงมาถึงจุดทานข้าวนะครับ ตามรูปนะครับ นะเราก็จะได้เห็นว่าเราเนี่ยล้อมวงมาทานข้าวปกตินะครับ แต่ว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะครับ เขาไม่ยอม หันหน้ามาล้อมวงกับเรานะครับ เขาหันหลังไปอย่างเดียวนะครับ ซึ่งพี่ท่านนี้บอกเลยว่าเป็นพี่ที่ friendly มากๆ คุยเก่งมากๆนะครับ แต่ตลอดการทานข้าวมื้อเที่ยงวันแรกนะครับ พี่เขาไม่พูดอะไรเลยนะ ตอนแรกเราคิดว่าเขาเหนื่อยนะ เขาดันเขาขึ้นมาทั้งวันนะฮะ อาจจะต้องปรับตัวนะในการเหนื่อย แต่พอเราผ่านทริปไปนะครับ แล้วก็ ขากลับแล้วนะฮะ เขาก็มาได้เล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆพี่คนนี้เขามีเซนส์นะครับ ที่เขาไม่หันมาในวงนะครับ เพราะว่าถ้าเขาหันมาในวงเนี่ย เขาได้เจอกับผู้หญิงนะครับ ที่นั่งอยู่บนกิ่งไม้นะครับ ห้อยขาลงมานะครับ แล้วก็มองมาที่วงนั้นนะครับ ซึ่งนะครับในตามความเชื่อนะครับ ถ้าพี่คนไหนที่เขามีเซนส์นะครับ หรือท่านไหนที่มีเซนส์นะครับ แล้ว connect กับทาง ทูตผีวิญญาณสัมภเวสีได้นะครับ ถ้า connect กัน เขารู้นะครับว่าเราเห็นเขา เขาเห็นเรา เขาก็จะรู้ว่ามีคนสื่อสารกันได้นะครับ แล้วเขาก็จะตามไปเรื่อยๆนะครับ วิธีก็คือพี่เขาก็จะ เลือกที่จะไม่สบตาครับ แล้วก็นั่งหันหลังเหมือนมองไม่เห็นนะครับ ก็ ไม่ได้ตามมาที่แคมป์ด้วยนะครับ ก็ ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับ และก็เรื่องต่อไปนะครับ ถ้าตามภาพตามรูปนะครับ ก็จะเห็นว่าเรื่องเกิดขึ้นนะครับ บนยอด summit ของตัวเขาพนมเบญจานะครับ อยู่ในบริเวณของที่เขาเรียกว่า ตัวหน้าผากนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราเนี่ยได้มานั่งชิลนะครับ สิ่งที่พี่ท่านเดิมนะครับ เขาเห็นก็คือว่าเจ้าหน้าที่นะครับมากับเราสองท่านนะครับ แต่พี่เขาเห็นเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งครับ ที่ใส่เสื้อลายพรางเหมือนกันเนี่ย เดินขึ้นมาแวบๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเจ้าที่สามท่านนะครับ แต่ถ้าจากภาพเนี่ยพี่ๆก็จะเห็นว่ามีแค่สองท่านเท่านั้นนะครับ เขาก็จะรู้สึกว่าอ่ามันมีสามท่านแล้วนะครับ เขาก็พี่เขาก็เก็บไว้ในใจครับ แล้วก็ตอนลงเขามาก็ถามนะครับว่าเจ้าที่เนี่ยมากี่ท่านนะครับ มีคนตามมาด้วยหรือเปล่านะครับ สุดท้ายคำตอบก็คือมันมันมีแค่สองท่านอยู่แล้วครับต่อทริป นะเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่าพี่เขาเห็นเป็นเจ้าที่หรือเป็นใครก็ตามนะครับ ซึ่งนะครับซึ่งนะครับก็มีน้องผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ก็ reconfirm เช่นเดียวกันครับว่า เขาก็ได้เห็นเหมือนกันนะครับ มีการ cross check recheck กันเรียบร้อย นะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าโอเคมันก็มีคนเห็นแหละแต่สุดท้ายเราเชื่อว่า ท่านมาดีเขามาดีนะครับ เป็นอาจจะเป็นพี่ที่เขาดูแลปกปักรักษาบริเวณนั้นอยู่นะครับ ที่เป็นเจ้าที่เก่าแก่นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องลองไปถามทางอุทยานกันเอาเองนะครับ เราไม่ได้ไป ค้นหากันต่อนะครับ ก็อันนี้เป็นสองเรื่องเล่านะครับ จากทริปนี้นะครับว่า เป็นเรื่องราวลี้ลับอะไรยังไง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมอีกทีนะครับผม ถ้าท่านใดนะฮะที่ชอบใน ส่วนของการเล่าเรื่องลี้ลับ เกี่ยวกับการเล่าเรื่องในป่านะครับ ฟีลลิ่งของการตั้งแคมป์แล้วเล่าเรื่องผีนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้อีกทีนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็จะ pivot นะครับ ตัวช่อง YouTube นะครับ เป็นเล่าเรื่องผีแล้ว ผมไม่เดินป่านะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องผีอย่างเดียว นะครับ ก็วันนี้นะฮะก็จากกันไปนะครับ กับสองเรื่องลี้ลับนะครับ ทริปหน้านะครับ ก็ไม่อยากเจอเองนะครับ แต่ว่าก็อยากจะเก็บประสบการณ์นี้ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ จะ เป็นยังไงจะเจอยังไงก็เดี๋ยว เจอกันในทริปหน้าครับ สวัสดีครับ